นี้มา รับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ e-ink มันคือ e-reader นะฮะ ที่บริษัท ชื่อว่า Hitech นะครับ อ่า เป็นตัวแทนจำหน่ายนะของยี่ห้อ Boox เดี๋ยวมารับของกันที่บริษัทเลย เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าถ้าส่งเขาต้องเช็คสต็อกก่อนกว่าจะส่งคือวันจันทร์ แล้วก็ได้ของอีก สองถึงสาม วัน โห สัปดาห์หน้าเลย วันนี้วันพฤหัส พอดีอยู่ ไม่ไกลจากตรงนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เลยขับรถมาเลยนะ ก็วันนี้วันพฤหัสก็ได้ของเลย เร็วกว่าคนอื่น หลายวันนะครับไป ว่าให้เราไปที่ตึกเบอร์สามนะ คือ ตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นออฟฟิศหลายๆอันอยู่รวมๆกัน ด้านในสุดมีร้านอาหารชื่อว่าร้านอาหารโซล รอที่ reception ไหนวะ ไหนคือตึกเบอร์สาม ตึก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  โซล อยู่ใน ตึก ชื่อว่าพร้อมพันธ์ เลขสามนะครับ บริษัทไฮเทคก็อยู่บนตึกนี้ ตึกนี้คล้ายๆเป็นคอนโดนะ แต่ว่าเราว่าเป็นออฟฟิศ เป็นสำนักงานที่รวมๆกันนะฮะ มาแล้ว บุ๊ก ก็มารับเฉยๆนะ <laughs> น้องเขาก็ลงมาให้จากออฟฟิศเฉยๆ แล้วก็ปั๊มที่จอดรถให้ เดี๋ยวลองแกะกล่องตรงนี้เลยดีกว่า จะได้ดูว่าถ้ามีปัญหาหรืออะไรจะได้คุยเลย เพราะว่าอยู่ใกล้บริษัทละ เอาตรงนี้ที่ไม่สว่างมาก มีอะไรให้เราบ้าง ถุงหนึ่งอัน อ่า มีคู่มือการติดตั้ง Google Play Store อ๋อ ต้องไปติดเพิ่มนะ มีบัตรรับประกันสินค้า บัตรรับประกันสินค้า โอเค อ่า เรียบร้อย แล้วก็มี นี่คืออะไรวะ สายคล้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือ เคสนะ โห อันเบลเลอร์เลยวะ อย่างใหญ่เลย ก็คือได้แถมฟรีเคส แล้วก็สายคล้องปากกาแน่เลย เพราะว่าอันเมื่อกี้มันคือสายคล้องปากกา นี่คือเคส Boox Lumi อ๋อ มันไม่ได้แยกเวอร์ชันหนึ่งสอง แปลว่ามันน่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ เนี่ย ใหญ่มาก แล้วก็เครื่องฮะ โหใหญ่มาก อ่ะ Boox Lumi สอง E-Ink นี่มีของประเทศไทย โอเค แกะเลย มานั่งแกะตรงเนี้ยใต้สวนต้นไม้ใหญ่มากๆ เออ ความรู้สึกตรงนี้ดีนะ เหมือนนั่งอยู่ที่ลานเกียร์เลย คือแบบต้นไม้เยอะๆ ต้นไม้ใหญ่ๆ อ่า นี่คือเครื่อง หูหนักมาก อืม แล้วยังไงอ่ะ โอ้โห สองชั้นนะ เห็นไหม อืม ปึ๊บ ว้าว ข้างในตรงนี้ นิ่มๆ นี่คือตัวเครื่อง อ๋อ ตัวเครื่องก็ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าใหญ่เลยล่ะ ใหญ่เลย แล้วก็ในกล่องก็มี นี่อะไรบางๆ คู่มือต่างๆ นะฮะ คู่มือ อันนี้พวกสายแน่นอน สายปากกา อ่า ใช่ นี่ไง สายชาร์จ อ่ะ แล้วไหนอะปากกา อุ๊บ <laughs> ปากกา อ่า มีแม่เหล็กด้วยนะฮะ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องบ้าง เครื่องเป็นอย่างนี้ อ๋อ นี่ แกะตรงนี้ ว้าว ดูดี ใช้ได้ ใหญ่โตดี เปิดเครื่อง ตัวนี้เป็น e-ink ที่มีไฟนะครับ เพราะนั้นดูในที่มืดก็ได้ แล้วก็ดูในที่สว่างก็ได้นะ ก็จะบูตเครื่องก่อน ระหว่างบูตเครื่องก็ดูรอบๆเครื่องไป ตรงนี้มีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วข้างๆไม่มีอะไรเลย แล้วก็ข้างบนมีปุ่มเปิดปิด ปากกาเมื่อกี้มันน่าจะดูดได้แน่ๆ ไหนอะ ไม่เห็นดูดเลย หืม ไหนอะที่ดูด อ่ะ ไม่เห็นดูดเลย งง <laughs> อ่ะ ภาษาไทยไปก่อนนะ next อ่า นโยบายความเป็นส่วนตัวอะไรว่าไป โอเค เดี๋ยวตั้งค่าเครื่องก่อนนะ ก่อนนะ enable gesture ด้านล่างปัดจากล่างขอบ e-ink center เอาแบบไหนใช่ไหม ขอบหนึ่งเซนปัดขึ้นเพื่อปรับเสียงเพิ่มลดอะนะ อ่า เอาด้วย อืม ปากกาถนัดขวาดิ อ่า ถนัดขวา โปรดใช้ปากกา เริ่ม อ๋อ ให้แตะที่จุดกากบาทเนาะ จึ๊บ อันนี้คือการ calibrate เนาะ อืม ตกลง อ่า เขาก็จะตั้งค่าเรียบร้อย ตั้งค่าละ เอ๊ะ แต่สงสัยว่าทำไมปากกามันไม่ดูดอ่ะ มันควรต้องดูดไม่ใช่หรอ เอ๊ะ ยังงงเลย อืม โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ก็แกะกล่องได้ละ มา แกะตัว
Not something that I really totally blown away with, and
Boox Max Lumi Cover
not really something that shows the Secret Seven is worth of waiting, in my opinion.
คือตอน นี้ที่รู้อยู่อย่างหนึ่ง แล้วคือ เอ่อ ปากกามันไม่ดูดกับเครื่องนะ มันจะไม่มีสภาพเหมือน Note Air ที่ว่าดูดเป็นแม่เหล็กได้ ตอนนี้มันไม่มีความเป็นแม่เหล็ก เพราะนั้นเราก็ใส่เคส ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นจากตรงไหนนะ ว่าปากกาเป็นแม่เหล็ก คือเคสก็ใหญ่มาก หนักพอสมควร อืม เป็นข้างหลังนิ่มๆนะ เป็นซิลิโคน วิธีใส่ก็คล้ายๆเคส iPad เลย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ปากกาของมันเนี่ย ก็คือเสียบไปตรงนี้ ซึ่งไม่มีที่ดูด <laughs> มันไม่มีแม่เหล็กอะ แม่เหล็กอะมีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตัวเครื่องไม่มีแม่เหล็ก ไม่รู้ทำไม หลังจากได้ทดลองเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้ว ก็นี่เครื่องประมาณนี้ ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่ประมาณโน้ตบุ๊กอะ โน้ตบุ๊กอันหนึ่ง เพราะว่าจอมันคือ สิบสามจุดสาม นิ้ว จอเท่าโน้ตบุ๊ก โอเคฮะ ก็ ถ้าเราคิดว่ามันคือโน้ตบุ๊กเนี่ย มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็โอเคนะ อ่ะ ไปละ กลับละครับ ไปละครับ